เพียงพอเพียงพอให้อปสปรับตามสัญญาที่กำหนดในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อวันนะครับ อันนี้มันมันก็สอดคล้องต่อเนื่องกัน
ที่รับจำนำที่ท่าข้าวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกหน่อยว่าท่าข้าวที่เอามาขายเนี่ย ผมเช็คแล้ว ไม่ได้เป็นท่าข้าวที่ ที่ถูกต้องนะครับ คือไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการข้าวจังหวัด
แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบ นี่ไหมแค่นี้ไหมที่ครั้งที่แล้วตรวจหมดแล้ว
เจ็ดถัง
ครับ
ผ้าท่ออยู่นิดหน่อย หมดแล้ว
รู้แล้ว นี่พี่คนนี้จะพาไป